สวัสดีค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะเราพาเพื่อนๆ FC มา ซื้อ อาหารริมทางนะคะเพื่อนๆตอนเช้านะคะอาหารราคาถูกริมทางนะคะของ เรายืนอยู่ที่ถนน214นะคะเพื่อนๆ FC ร้านนี้แม่ค้าใจดีมากนะคะทั้งซื้อทั้งแจกทั้งแถมเลยนะคะเพื่อนๆร้านนี้ ไว้บริการให้กับ คนสัญจรผ่านไปมานะคะ เดี๋ยวเราให้ดู location นะคะ ร้านข้าวหอมหมูฝอยไก่ทอดหมูทอดน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีขายทั้ง เนี่ย น้องขายปาท่องโก๋ด้วย ทอดใหม่ๆเลย นะคะ มีขายตั้งแต่ปาท่องโก๋ น้ำเต้าหู้ แล้วก็เต้าส่วนนะคะ แม่ค้าของเรานะคะวันนี้ แล้ว พ่อค้าผู้ชายไม่มาบ่ลูก
ไปของค่ะ
ไปซื้อของนะคะเพื่อนนี่เกือบจะหมดแล้วนะคะก็จะมีเต้าส่วนน้องก็จะทำน้ำเต้าหู้ร้อนๆเลยนะคะเพื่อน มีน้ำพริกมีหมูมีไก่ย่างนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ละ10 บาทนะคะเพื่อน น่าทานนะคะเพื่อน FC ถ้าผ่านไปผ่านมาบนถนน214ขับรถเข้าเมืองก็จะเห็น น้องเขาจะขายประมาณ ขายกี่โมงนะลูก
รวมไม่ขาย
6 โมงใช่ไหม
ถึง4 โมง
6 โมงถึง4 โมงนะคะเพื่อน FC อันนี้ หมูนี่เขาจะขายเป็นขีดนะคะ
ขีดละ40
ขีดละ40 บาทหมูทอดอย่างอร่อยนะคะรสชาติเพราะว่าแอดเคยทานประจำ เนี่ยน้องเขาจะทอด
ใส่ให้เลยนะนี่เกือบขีด
เกือบขีดครึ่งน้องบอกนะคะแล้วก็ย่าง หลายอย่างเลยนะคะเพื่อน FC หอมและหิวแล้วอาการหิวเริ่ม มาเยือนแล้วนะคะ อันนี้น้องก็จะเป็นการย่างเอา ไม่ได้ทอดนะคะเพื่อน อันนี้เขาเรียกอะไรนะลูก
อันนี้หมูปิ้งนมสดจ้ะ
หมูปิ้งนมสดนี่หนูทำเองเหรอ
อันนี้รับมา
รับเขามานะคะเพื่อน ไก่ก็จะมาเสียบเองนะคะ
แต่ถ้าเป็นตัวอื่นทำหมด
อันนี้นอก อันนั้นของน้องทำเองหมดนะคะอันนี้ก็จะเป็นเต้าส่วนนี่ถุงละ10ใช่ไหม เนี่ย มีทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ FC เดี๋ยวเราให้ดู location นะคะ ถนนก่อน นี่เราหันหน้าไปทางทิศเหนือ ก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ เอกลักษณ์เด่นของน้องก็จะ มีปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้นะคะเพื่อน ก็ให้ทาน ถุงละ10 บาทเต้าส่วน ข้าวก็นึ่งร้อนๆเลยนะคะเพื่อน วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesของเราก็พามา รีวิวร้านของน้องเขานะคะ นี่เรา มาเกือบไม่ทันน้องจะหมดแล้วนะคะ นี่ลูกค้ามาซื้อ ข้าวน้องถุงละ10 บาทนะคะ น้ำพริกเท่าไหร่ลูก10 บาทนะคะน้ำพริก10 บาท ข้าวก็10 บาทนะคะ ก็มาซื้อ หมูนี่ก็ทอดต้องขายเป็นขีดนะคะถ้าไม่งั้นขาดทุนนะคะเพื่อน ขีดละ40 บาทนะคะ ก็มีอาหารริมทางเจ้านี้นะคะที่ ราคาถูกแล้วก็อร่อยในย่านนี้นะคะเพื่อน สำหรับ คนที่มีงบน้อยนะคะน้องเขาก็จะให้ข้าวอ่ะ ดูข้าวของน้องนะคะ10 บาทเยอะเลยนะคะ หนูเอาหมูย่างให้แม่ถุงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาอย่างอื่นเพิ่ม หมูนี่แหละ
งั้นแถมข้าวเหนียวให้
มาเต้าสู่ เรียนในที อากาศหนาวๆ ค่ะ จังหวัดสุรินทร์เรายังหนาวอยู่นะคะเพื่อนอากาศเย็นๆตอนเช้านะคะถ้าปรับอุณหภูมิไม่ทันก็จะมี ร่างกายก็ ค่อนข้างที่จะไม่ไหวเหมือนกันนะคะเพื่อน น้องผู้ชายมาแล้วนะคะ ใช่ไหม น้องขายอะไรอีกคะน่ะ อ๋อน้องอ่ะ วันนี้อาแม่ว่าปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับผม เอาปีนี้ทำไมหลอกกว่าปีที่แล้วเหรอ <laughs> เออน่ะปีใหม่ใช่ไหมเปลี่ยนทรงใหม่ไหม เพื่อนๆก็เคยล้อกันเล่นนะคะเพื่อน FC ก็สนิทกันกับ ลูกๆแกนะคะเวลา ผ่านมาไม่มีตังค์น้องก็ให้ข้าวกินฟรีนะคะไม่รู้เอากำไรมาจากไหนนะคะเราไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ขวัญใจคนขายของราคาถูกนะคะเพื่อนๆ ก็เอาใจ ลูกค้าเอาใจ ให้กับคนจนๆนะคะคนที่มีรายได้น้อยก็ มาซื้อถึงจะเป็นอาหารริมทางแต่ก็อร่อยนะคะเพื่อนอร่อยเราการันตีได้เลยร้านนี้นะคะข้าวหอมหมูฝอยไก่ทอดหมูทอดน้ำพริกเราการันตีได้เลยนะคะ น้องเขาทำได้อร่อยแล้วก็สะอาดด้วยนะคะเพื่อน วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles เราก็พาเพื่อนๆมาชม ร้านอาหารริมทางนะคะบนถนน214ค่ะเพื่อนๆที่ชมเข้ามาชมคลิปนี้ก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ และขอให้ทุกคนมีความสุข เจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ FC สวัสดีค่ะ